เวลา สิบสามนาฬิกาในบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสาม เมตตาเป็นประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม ในการนี้พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี นำผู้แทนคณะสงฆ์ทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ประธานดำเนินงาน โครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาคสาม พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอท่าวุ้ง นำโดยพระครูกันตะธรรมรักษ์ เจ้าคณะอำเภอท่าวุ้ง พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท และสิงห์บุรี ในส่วนราชการโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายวีระจำลอง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี นายสรนช ณศรีโต นายอำเภอท่าวุ้ง พันตำรวจโทคันชิต ปัทมะแก่นทราย สารวัตรสถานีตำรวจภูธรบ้านเบิก พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร พันตำรวจเอกหญิง จินตนาสุธาศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเบิก ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่อสม และชาวบ้านหมู่สี่ ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ถวายการต้อนรับ พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสาม ประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสามโดยมอบให้นายเกรียงศักดิ์พึ่งดี บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่สี่ ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี การสร้างบ้านให้นายเกรียงศักดิ์พึ่งดี ด้วยบ้านของนายเกรียงศักดิ์มีสภาพบ้านที่ทรุดโทรม ไม่เอื้อในการอยู่อาศัย นายเกรียงศักดิ์มีอาชีพรับจ้างทั่วไป หาเช้ากินค่ำ มีรายได้น้อย ไม่เหลือพอที่จะเก็บออม เพื่อซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นได้คณะสงฆ์อำเภอท่าวุ้ง นำโดยพระครูกันตะธรรมรักษ์ เจ้าคณะอำเภอท่าวุ้ง จึงได้ร่วมกันพิจารณานำเรื่องเสนอท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ประธานดำเนินงาน โครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม เพื่อของงบประมาณจากกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม โดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามเมตตาอนุมัติปัจจัยจำนวน สองแสน บาท เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยให้นายเกรียงศักดิ์พึ่งดี ซึ่งเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในหลักเกณฑ์ของคณะสงฆ์ภาคสามที่กำหนดไว้ และยังมีผู้บริจาคร่วมสมทบ โดยมีท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม มอบอิฐบล็อกจำนวน ห หนึ่งพันสองร้อย ก้อน กองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์โครงการหนึ่งร้อย ร้อยดวงใจร่วมบริจาคสมทบ หนึ่งหมื่น บาทพระครูจริยาพิรามเจ้าคณะตำบลโคกสรุดเจ้าอาวาสวัดคลองเมาอำเภอท่าวุ้งร่วมบริจาคสมทบ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทกองทุนสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอท่าวุ้งบริจาคสมทบ สามหมื่น บาทใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่น บาทโดยมีพระครูกันตะธรรมรักษ์เจ้าคณะอำเภอท่าวุ้งเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างจนแล้วเสร็จจากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามมอบหมายให้พระภาวนาวชิระมงคลรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจิมป้ายบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลในการอยู่อาศัยต่อไป และทุกครั้งในพิธีมอบบ้านในทุกสถานที่พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามจะมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ร่วมพิธีด้วยเหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานครเพื่อให้ร่วมกันสร้างความดีแบบนี้ต่อไป นอกจากนี้แล้วพระสร้างคนเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกมอบเครื่องครัวข้าวสารอาหารแห้งและชุดเครื่องนอนให้ครอบครัวของนายเกียงศักดิ์พึ่งดีพร้อมนำข้าวสารมอบให้ชาวบ้านกลุ่มเปาะบางหมู่สี่ตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
ยานังนาติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเร อากิเนสัพเพพุทธา นันทยังพระ มิสัพพะโส
ในนามคณะสงฆ์ภาคสามขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านเบิกและเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกหน่วยงานที่ให้ความสะดวกในการมอบบ้านในครั้งนี้คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์ภาคสามทั้งสี่จังหวัดและกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทองสำรวยแสงม่วงถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ